สวัสดีค่ะ สวัสดี YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้คลิปนี้มาต่อกัน เดี๋ยวนี้เริ่มจะทำคลิปมันสั้นลงเพราะมันยาวมากแล้วมันดูยากเนาะ วันนี้จะเป็นตอนที่เกี่ยวกับว่าเราจะทำหน้าให้มันสั้นลงนะ หน้าการแสดงฟอร์มนะคะ ไม่ใช่แบบยาวเหยียดเลย สมมติทำแบบทดสอบ 10 ข้อมันจะลากยาวมา มันดูยาก แต่เราจะแบ่งเป็นหน้าๆให้มันดูง่าย มาลองดูนะ ที่อธิบายนั่นคืออะไรนะ ไปที่เราจะสร้างฟอร์มเป็นแบบทดสอบนะคะ เราก็จะไปที่ฐานข้อมูลของเรา ต่อจาก Picture Vocab ครั้งที่แล้วเรามีไฟล์ Vocabulary มีไฟล์รูปภาพ มีไฟล์เสียงแล้วนะ View Table เราจะไปที่ View Source อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปสร้างฐานข้อมูลขึ้นมาอีกฐานข้อมูลหนึ่งนะคะ เราจะตั้งชื่อว่า form form นี่คือฟอร์มในการทำแบบทดสอบนะ ตัวแรกเวลาเด็กเข้ามาก็ต้อง time stamp เวลา อ่ะ เวลาแล้วก็ชื่อเด็ก ให้ time stamp เป็นคีย์หลักเลย ชื่อนักเรียน เสร็จแล้วก็จะเป็นเพจแล้วกันอ่ะเอาเป็น text เนาะ text ตัวนี้คือคำสั่งนะ เสร็จแล้วก็มาที่number ไม่ใช่สิ page อ่ะ page number ข้อ picture number one number one ข้อที่1เราจะทำสัก3ข้อเป็นตัวอย่างนะคะ picture one picture one question one one choice โอเค choice one อ่ะหนึ่ง choice ที่1คำตอบที่ถูกข้อที่1สกอร์ข้อที่1หน้า2ไปจนถึงข้อ3นะคะ เสร็จแล้วก็คะแนนโอเคละอ่ะ มาคราวนี้เราย้อนกลับไปที่แอปพลิเคชันนะคะ Picture Vocab เสร็จแล้วก็ไปที่ Data New Table Sheet on Google Drive ดึงฐานข้อมูล Picture เข้ามาอีกรอบสิ Picture ไปดึงตัวนี้ฟอร์มมา add this table ค่ะ เสร็จแล้วเหมือนเดิมไปที่ view column นะคะ view column ให้ time stamp เป็นคีย์หลักถูกต้อง name เดี๋ยวเราจะสร้าง name เป็น reference ใหม่ เรายังไม่ได้สร้างนะคะ ไม่เป็นไรอ่ะอย่างนี้เป็น name ไปก่อนใช้ข้อมูลตรงนี้เป็น name ไปก่อนนะ text อันนี้เป็นข้อความลากลงมา มันจะเป็นแบบนี้นะ ทีนั้นเราจะไปสร้าง score โอเค อ่ะ มา เดี๋ยว อันดับแรกเราไปดูสกอร์ก่อน คะแนนมันต้องเป็น number เราจะเอามาบวกลบคูณหาร คะแนนตัวที่ 1 คะแนนตัวที่ 2 เป็น number คะแนนตัวที่ 3 เป็น number คะแนนตัวที่ 3 เป็น number คะแนนรวมก็เป็น number save ลองดูนะ เราจะปรับแค่นี้ก่อนเสร็จแล้วเรามาที่ UX เราจะสร้างหน้าต่างขึ้นเพื่อที่จะดูในแอปพลิเคชันนะคะ กด New View Form ตั้งชื่อว่า form เอามาจาก data form ด้วยเช่นกันค่ะ เสร็จแล้วเนื่องจากเราทำข้อสอบเราก็ต้องเลือกเป็นรูปแบบในการ form แบบนี้ มาแล้วนี่เห็น time stamp ต้องไปตั้งเป็นวันที่เวลาชื่อ ข้อความสั่งหน้าหนึ่งเห็นไหมมันจะยาวเหยียด นี่มันยาวเหยียดมาเลยถึงข้อ 3ทำแบบนี้ถ้าทำแบบนี้โอ้น่าเบื่อเลยแต่ละหน้าดูยากด้วย กลับไปกลับมาดูยากนะคะเลย วันนี้ก็เลยเอาตัวนี้แหละมาช่วยแก้ปัญหากัน ใช้ type ประเภทฟอร์มค่ะ เดี๋ยวลองดูจะพาไปตั้งนะคะ save ก่อนเดี๋ยวมาตั้ง time stamp กันก่อนกลับไปที่ Data ค่ะ View column เราไปดู time stamp ตรงนี้นะคะ เราจะใช้เป็น date time ให้มีวันที่แล้วก็เวลามาด้วย date time name เป็นชื่อ text ตรงนี้นะคะ เราจะให้เป็นคำสั่ง เป็นคำสั่งดังนั้นเราจะไปที่ text เราจะใช้เป็น show ใช้คำสั่ง show นะคะ แสดงใน category เป็น section header อ่ะ content เราจะว่าอะไร ให้นักเรียน เลือกคำตอบที่ถูกที่สุดอ่ะ แล้ว save เห็นไหมตรงนี้มันก็จะเป็นข้อความที่เป็นหัวข้อหลักนะคะหัวข้อหลัก อันนี้ time stamp มันก็จะเปลี่ยนเป็นวันที่เวลาให้เราเข้าไป นะ แล้วตรง time stamp เราลากไปนิดนึง ดูเวลาให้มันเป็นปัจจุบันให้เป็น now ให้เป็นเวลาปัจจุบันที่เด็กเข้าไปทำนะคะ เลือกเป็น now ต่อไป หลังจากที่อ่านคำตอบเสร็จแล้วให้เป็นหน้าถัดไปตรงเพจเนี้ยมาตั้งค่ะ เพจที่1เนี่ย ตั้งเป็นแบบนี้ค่ะ ตั้งเป็นโชว์ โชว์ไปเลยอ่ะ เสร็จแล้วเพจที่2เพจที่2ก็เป็นโชว์ค่ะ เพจที่3เพจที่3ให้เป็นโชว์ค่ะ มาลองดูนะมันเป็นยังไงโชว์เนี่ย save ก่อนเดี๋ยวจะให้ดู Type ประเภทของข้อมูลเป็นโชว์อันนี้มันก็จะแจ้งว่าพอตั้งเป็นโชว์แล้วมันไม่ให้ edit นะเห็นไหม ตรงเนี้ยพอเลือกชื่อเสร็จมันก็จะอ่านคำถามเสร็จแล้วมันจะขึ้นว่า next หน้าถัดไปนี่คือข้อที่1เห็นไหมเพจตรงนี้หายนะคะเพราะมันเป็นการกั้นหน้า เห็นไหมต่อไป หน้าที่2เพจ2จะหายเพราะเป็นการคั่นหน้าเช่นเดียวกัน ตรงนี้ก็จะเป็นเพจ3นะสุดท้ายมันมี3ข้อถูกไหมคะนี่คือใช้คำว่า show เป็น type ประเภท show นะคะ show ตัวเนี้ย show เป็น show ประเภท page header เป็นหน้าหัวข้อของแต่ละหน้านะคะโอเคได้ละ นี่คือการตั้งค่าทำให้มันสั้นลง แต่ละหน้าให้มันสั้นลงนะคะ เอาละทีนี้มาลองดูตัวอื่นด้วยตัวอื่นด้วย เราจะ ไปที่ อันนี้ชื่อเรายังไม่ได้สร้างฐานข้อมูลชื่อเด็กเดี๋ยวเพิ่งข้ามไปเลย เดี๋ยวเข้าไปทำทีหลัง number ตรงนี้เราจะเป็นลักษณะของการ random เรามีแบบทดสอบอยู่ เรามีข้อมูลอยู่ 6 ข้อ 6 ข้อเราจะ random นะคะเวลาใช้คำสั่ง random ก็มาที่นี่เลย ให้เป็น random ให้ไป random คำถาม 6 ข้อมาอาจจะเป็นข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 ข้อ 6 ก็แล้วแต่ random มาที่ number ตรงนี้ ใช้คำสั่ง random ค่ะตัวอย่าง random แบบนี้ random ระหว่างตั้งแต่ ข้อที่ 1 ถึงเขาก็คือนับนะคะนับใน ตาราง ตารางนี้ picture vocab เนี่ย นี่ตารางนี้ picture vocab ให้นับในตารางนี้ กดมา นับในตาราง picture vocab ในคอลัมน์อะไร ในคอลัมน์อะไรในคอลัมน์ number นี่ค่ะ นับคอลัมน์นี้ มาดูที่ชีตนี้นะแล้วก็นับที่ คอลัมน์ number นับมา ให้ random ตั้งแต่ 1 ถึง จำนวนของ number ทั้งหมดที่นับเขานับ number ตรงนี้นะคะให้ random ตัวเลขอยู่ระหว่างนี้ถึงนี้ เสร็จแล้วคัดลอกมา rand between ก็คือการ random นะคะ ข้อที่ 1 2 3 เนี่ยมันก็จะ random เหมือนกันให้มัน random หมดเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่คำสั่งเดียวกันค่ะ ลากลงมา number 3 ลากลงมา อ่ะ ได้ละ number 3 มาดูมันจะ random ข้างในปุ๊บ เห็นไหม number 1มันจะ random ข้อ 3 มาให้เรา ตัวที่ 3 มาให้เรา ต่อไป number 2 ข้อ 2 มันจะ random ข้อ 6 มาให้เรา และข้อ 3 มันจะ random หมายเลข 4 มาให้เรา เห็นไหมคะ เป็นการ random นะ ต่อไป รูปภาพ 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 เราจะไปใช้คำสั่งดึงรูปภาพมาค่ะ ดึงรูปภาพมา เราใช้คำสั่ง lookup นะคะ ให้ lookup lookup ที่ไหนให้มองไปที่คอลัมน์ number 1 number 1เดี๋ยวเอา picture 1 ก่อน อยู่ไป picture 3เลยเอาไปข้อ 1 ก่อน ขออภัย ไปที่ picture 1รูปที่ 1 นะคะ ให้ lookup ดูไปที่คอลัมน์ number 1 number 1 ที่ไหนที่ไหนที่ไหน picture vocab ในตาราง picture vocab นะ และไปดูที่ number ถ้าหมายเลข number 1 มันเท่ากับ number ในตาราง picture vocab ให้ไปดึงตัวนี้มา นี่ไปดึง image นี้มานะคะ ไปดึง image มา ข้อ 2 ก็เหมือนกัน ข้อ 2 picture 2 นะคะ picture 2 เราลากลงไปเลย picture 2 ก็ใช้คำสั่ง lookup เหมือนกัน แต่เราต้องเปลี่ยนตรงนี้ number ต้องเป็น number 2 นะคะ การใช้ lookup คือดูไปที่ column number 2 number นี้ให้มองไปที่ตัวนี้ นี่ random เนี่ย หมายเลขที่มันได้เนี่ย หมายเลขที่มันได้เนี่ย ถ้ามันมีค่าตรงกับหมายเลขในตารางตัวนี้ ก็ให้ไปดึงรูปนี้มานะคะ ต่อไปข้อ 3 ก็เช่นเดียวกันค่ะ ข้อ 3 ก็เช่นเดียวกันข้อ 3 ตรงนี้ก็เป็น number 3 นะ number 3 โอเค คราวนี้เรายังไม่ดูผลนะ เราจะไปดูที่ question ก่อน question เราจะไปดูที่ audio นะคำถามเราจะไปดูที่ audio ให้มันเล่นไฟล์เสียงแล้วเลือกว่าได้ยินเสียงว่าอะไรนะคำถามจะเป็นแบบนี้นะคะ ลืมบอกวิธีการตั้ง <laughs> มาที่ question question ตรงนี้เป็น long text ไม่ได้แล้ว เพราะมันไม่ได้ข้อความขออภัย จะเอาเป็นไฟล์เสียง จะเอาเป็นไฟล์เสียง เพราะฉะนั้นเราจะเล่น mp3 นะ question เนี่ยค่าตรงนี้นะคะ ตอนแรกลืมนะ ลืม เราไปตั้งค่าตรงนี้เป็นโชว์ค่ะ Show โชว์เสร็จแล้วมาที่นี่ใช้คำสั่ง text lookup ให้ lookup ที่หมายเลข number 1 ถ้า picture vocab ตรงนี้ number ตรงกัน ให้ไปดึงตัวนี้มา ให้ไปดึงตัวนี้ค่ะ มาแสดงให้ไปดึง audio มา ให้ไปดึง audio มานะคะแต่ให้แสดงเป็น text นะ แสดงเป็น text แบบนี้ ข้อที่ 2 ก็เหมือนกัน question 2 ก็เหมือนกันไม่ใช่ text แล้วนะ ขออภัยจริงๆ 2 2 question 2นี่อันนี้เป็น question 2ตายละ question 2 ต่อไป question 1 ขึ้นไปที่คำถามข้อที่ 1 ก่อน ลากขึ้นไปข้อที่ 1 นี่ที่ 1 ตรงนี้ หมายเลข 1 นะ number 1 ถูกแล้ว ตรงนี้จะเป็นโชว์นะคะ type ประเภทโชว์แสดงค่ะ จะเอา mp3 มาเล่น ตั้งค่าเป็นการแสดง แล้วก็ลากลงมา question ที่ 3 ตรงนี้ก็เป็นโชว์นะคะ โชว์เสร็จแล้วตรงนี้ใช้คำว่า text lookup number 3 ตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ lookup ตรงนี้เป็น number 3 มองไปที่ข้อที่ 3 จะได้อะไรไปเอา audio นี้มาโชว์ save โชว์เสร็จแล้ว ไปที่นี่ด้วยตั้งค่าตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นโชว์แต่เป็นโชว์แบบเป็นวิดีโอ โชว์แบบวิดีโอแต่ถ้าว่าquestion 3อ่ะแบบนี้ค่ะ question 3 ให้แสดงเป็นแบบ text นะเดี๋ยวค่อยไปดูกันปุ๊บอันนี้ question 3 ต่อไปขึ้นไป question 2 ตั้งค่าตรงนี้ค่ะ เป็นโชว์ก็จริงแต่ไม่ใช่ page header เป็นวิดีโอค่ะ แล้วก็ content ตรงนี้ content ตรงนี้ให้เป็น question text question 2 ค่ะ save ต่อไป done ต่อไปคำถามข้อที่ 3 เอ๊ะคำถามข้อที่ 1 question 1 อ่ะ มาที่นี่ค่ะ show video question 1 นี่ อ่ะ ครบ done อ่ะคราวนี้ save วันนี้จะนำเสนอในส่วนของการใช้ type ประเภทโชว์นะคะ เรียบร้อยลองดูนะ ข้อที่ 1 ข้อที่ 1 มันจะดึงข้อ 5 มา picture เอ๊ะตัวนี้ทำไม นี่เห็นไหมอ่ะ มันก็จะไปดึงไฟล์เสียงมาลองดูนะ ตรงกันหรือเปล่า 5 รูปเป็นอ่าง ไปดูไฟล์เสียงมันตรงไหม
Soap dish.
Soap dish ถูกนะ ถัดไปค่ะ ข้อที่ 2 ข้อที่ 2 ฟัง
Scale.
scale ข้อที่ 3 ค่ะ
Speaker.
Speaker โอเค ได้ละ อ่ะ เดี๋ยวที่เหลือจะค่อยว่ากัน อันวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะ เป็นการใช้คำสั่ง type ประเภทโชว์เพื่อที่จะเอามานำเสนอนำแสดงในแอปพลิเคชัน ทั้งเป็นการดึงไฟล์เสียง MP3 เอามาใช้ด้วยนะคะ ก็วันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันในคลิปหน้า แล้วต่อไปเราจะทำเป็นรูปเป็นร่างขึ้น วันนี้ขอบคุณและสวัสดีนะคะ